สวัสดีค่ะวันนี้
น่านพระอาจารย์อดใจบ่ไหวไปแล้วค่ะไป ได้โอมแล้ว
ทอดผ้าป่าบ้านหนองมะเขือหน่อยแล้วค่ะ
ค่ะเหลือประมาณเวลาอีกประมาณสิบนาทีนะคะก็ให้ทุกท่านเตรียมความพร้อมนะคะเราจะได้ร่วมกันนะคะแห่ต้นผ้าป่านะคะเพื่อการศึกษานะคะร่วมสมทบทุนนะคะ
อันนี้ อันนี้เฮ็ดอีหยังเนี่ยจ้ะ
ค่ะประมาณ เก้าโมงสี่สิบนาทีนะคะเราจะได้
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่เฮ็ดอีหยังเนี่ย เฮ็ดอีหยัง
ตั้งขบวนแห่นะคะที่ด้านหน้าโรงเรียนนะคะ
มาแล้วกอไก่ มาแล้วกอไก่ โอ้ ฮะ
ฝั่งหน้าศูนย์เด็กเล็กนะคะศูนย์เด็กเล็กของโรงเรียนบ้านหนองมะเขือนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะศิษย์เก่านะคะทุกๆรุ่นนะคะ
เอา หมู่ข่อยหายไปใส่เบิด เดี๋ยวข่อยกำลังไลฟ์สดอยู่ ข่อยไลฟ์สดอยู่เอ้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ
หรือ ผู้ปกครองนะคะที่ได้
สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณพี่ค่ะ
มาก็สามารถร่วมแห่ผ้าป่าในครั้งนี้ได้นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ท่านใดที่
สวัสดี
นะคะ แต่กี่ยังก็เก่านะคะเนาะเออนะคะ
โอละ
ไปแห่นะคะไปแห่นะคะ เราไป ศักยภาพนะคะของรถแห่นะคะ ค่ะ
โอละ
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะขอให้ทุกท่านนะคะศิษย์เก่าทุกๆรุ่นนะคะไปเตรียมความพร้อมนะคะตั้งขบวนแห่นะคะที่บริเวณหน้า
สวัสดีค่ะนี่รุ่นที่เท่าไหร่คะ
ศูนย์เด็กเล็กนะคะมานำต้นผ้าป่านะคะ
สวัสดีปีใหม่ ไล่สดไล่สด
ได้ลงทะเบียนแล้วนะคะไปเตรียมความพร้อมได้เลยนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะคะ
ตะไคร่ปลาสวัสดีจ้าจักบาทค่ะ เออ สองร้อยค่ะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ค่ะ สวัสดีปีใหม่จ้า
โอ้ยมาหอบดีแท้หลังนี่แหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
แจกกับหยังเนี่ย
อันนี้ให้หนูสองอัน ให้หนู ให้หนู สอง ให้สองอัน เอาสองร้อยค่ะ จ้า เอาเอาเอาหยอดใส่นี่เลยป่ะจ้ะ ตอนนี้เรามาตักไข่ปลาอยู่แล้วค่ะ ตักไข่ปลานะคะ เราจะมาตักไข่ปลานะคะ ตอนนี้ คุณพิตตี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวของน้องสองร้อย เดี๋ยวเนี่ย เพื่อน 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 สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ว่าเจะของไม่ได้เป็นไทยหลุมก็มูเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาตักไข่ปลาอยู่ ล้นปะเนี่ย ที่เขาบ่ฮู้อะบ่มาก็เอามาวางเป็นตุ่มซื่อๆ
แม่สองหาทีหนึ่งนะคะ
อืม เออก็แม่นอยู่เขาถามหาเจ้าของเจ้าของอยู่หม้องพี่เว้ยว่าจั่งซั้นเดะบ่บ่เห็นเห็นแต่แล่นมาพอดีพวกเราก็อยู่ข้างหน้าถามหาเจ้าของอยู่ว่าเจ้าของอยู่หม้องไข่ปลาติหรือจั่งใดหรือจั่งใดก็บ่รู้อีกมามาอยู่
ค่ะในโอกาสนี้ก็ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมนะคะสมทบทุนนะคะมาร่วมทำบุญนะคะในการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษานะคะของโรงเรียนบ้านหนองเขือนะคะ
จักคน มาอยู่บ่หลายคนเดะมีแต่คนบ้านเราเนาะ เออ เจ้าของมาแต่โดนแล้วติ
ครบรอบหกสิบเก้าปีนะคะก็
ป๊าดเบิดนี่เลยติเนี่ย
ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่มาถึงแล้วนะคะก็เตรียมความพร้อมนะคะตอนนี้เครื่องเสียงกำลังรอนะคะท่านก็ไปรอได้เลยนะคะ
เบิดนี่ค่อยสิแล้วติ <laughs> หมอจอหมอจอ เดี๋ยวเอาไป แจก เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ตักหน่อยค่ะ ได้กี่ใบเนี่ย อันนี้เราจะเราจะตักไข่ปลาเนาะค่ะสิบหน่วยเนาะค่ะ ขอกระตาเนี่ยค่ะ ขอกระตาเนี่ยสิบหน่วยสิบหน่วยสิบหน่วยเด้อเขากำลังไลฟ์สดอยู่ มีรางวัลไงไป <laughs> เฮ้ยวันนี้แต่ได้จักหน่วยแล้ว เพื่อน พี่พี่พี่เตี้ยหยิบมาให้จักสองหน่วยเนี่ยกระต้านั่นน่ะสองหน่วยสาวสาวดวงเจ้าล่ะสาวดวงเจ้า เอามานี่มีครบสิบไปจ้ะสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพี่เตี้ยเอามาอีกหน่วยหนึงสิบพอดี ตอนนี้เขาก็กำลังจะแกะไข่ปลาเนาะค่ะคอยไล่โซเดอร์พี่น้อง เขากำลังแกะไข่ปลาอยู่ค่ะสิได้รางวัลไงน้ำเพิ่นมาเนาะนี่ เสี่ยงดวงค่ะ ใบละยี่สิบบาท ฮะ
มีเลขเก้าห้าสิบสาม
นี่เลขเด่นเด่นบ่
ได้ผัดถุง
ได้ขนมเตี๋ยอ๋อได้ผ่า
อันพี่จับเราได้เก้าห้าสิบสาม
แจกเอาให้บ่ได้หมอหุงข้าวดิ <laughs> กายน้ำร้อน อันนี้เป็นเลขที่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งลุ้นรางวัลกัน พี่ตี้เอาพี่ตี้มาทันได้ สวัสดีปีใหม่คุณพี่
ขอคุณครูแถมสักหน่อยนะแถมสักหน่อยนึง
<laughs> ของเขาจับแล้วผุนยุผุนรางวัลเขาค่ะลุ้นรางวัลเจ๊สิได้เชียร์กับบ้านบ่ <laughs> ว่าแนวนั้นเนาะ รอลุ้นรางวัลค่ะ รอลุ้นรางวัลนะคะ หนูคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ ขนมค่ะ
ค่ะประชาสัมพันธ์นะคะทุกๆท่านนะคะศิษย์เก่าทุกๆรุ่นเลยนะคะนำต้นผ้าป่านะคะไปเตรียมความพร้อมนะคะในการแห่นะคะ
สต็อปไว้ก่อนเด้อเนี่ย
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะตั้งขบวนแห่นะคะที่หน้าศูนย์เด็กเล็กนะคะ
ไปแห่น้ำเพลินก่อน สต็อปไว้ก่อน แม่นอยู่ ได้ศีลหรือเปล่าเนี่ย ไปแฮงบ่ใส่ศีล เขามีอิหยังเพื่อนเขาอ๋อเขาเล่นอิหยัง
มหาลัยกอไก่
กีฬาหรืออิหยัง
อ๋อนั่นแม่นเขาเตะบอล
เขาเขาเฮ็ดอิหยังแข่งแข่งหมู่บ้านหรือแข่งอิหยังหรือเล่นซื่อๆ
เขาก็บ่เข้าใจกันว่าเขาเฮ็ดจั่งใด
บ่มาก็หลายอยู่เนาะ ได้ฮอดหวี หวีผม มื้อเช้าหวีผมหน่อยเดียว <laughs> ได้ฮอดหวีแม่นบ่เนี่ย
รุ่นตะตี้เอาขวดเบียร์อีหลีติ
ฮะ แม่ไลฟ์สดน้องอิงมานี่มานี่ <laughs> หนู หนึ่งสองสามสี่ เอามาเอาขนมปีใหม่ ขนมปีใหม่ค่ะลูก เดี๋ยวเอาไปแจกหมู่น้ำหนู หนูเอาไปแจกหมู่น้ำ เอา เอาไปแจกนิดหน่อยสามคน อันนั้นอันนั้นก็ให้ลูกให้ลูก
ไม่ได้แก
<laughs> ค่ะ ลูกสาวได้กี่อันลูกสาว
พอคุณต้องเห็นแบบไปทางไหน พอ คุณยายต้องอาวุโสเป็นปี ที่เสียครับคือรถแห่ไปเรื่อยนะครับเนี่ย จะตั้งขบวนอยู่ตรงไหนแห่ตอนไหนครับ
ตอนนี้ก็รอลุ้นรางวัลอยู่เนาะค่ะ
ตอนนี้ก็เวลา
เดี๋ยวไปเบิ่งรอบๆนอกๆสถานที่ก่อนเนาะค่ะ
เก้าโมง สี่สิบกว่านาที
รอบนอกสถานที่กัน
เพราะว่าสิตั้งขบวนแห่จากเริ่มจากตรงนี้นะครับเนาะไปกัน ขอปรึกษาหน้าของทั้งสองกล้องไม่ได้สารจากเป็น
สวัสดีค่ะ <laughs> ควายของใครจ้ะ <laughs> นี่คือรางวัลที่ได้นะคะสิบใบค่ะมูลค่าสองร้อยบาท ขอบคุณค่ะ โอ้ยได้เก้าอี้ไปนั่งพร้อมคุณพี่ <laughs> สุดยอด
ครับ ต้น ผาป่ารุ่นนะครับเด้อกลับมาร่วมตัวกันยึดนี่นะครับมารถแห่นะครับ
เดี๋ยวเขาจะ
อ่า
เดี๋ยวเขาจะย่าง
รุ่นใดเป็นรุ่นใดก็
กลับไปหาเพื่อนๆก่อนเนาะค่ะ
ถ้าหลงรุ่นกันเด้อ
<coughs>
เออจำรุ่นกันในมันได้เด้อ
น้องน้องขาม น้องขามมาว่าไง
ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึงนะครับ
มา
ตอนนี้ต้นผ้าป่า
มาอย่างที่ผู้เล่น
ทาง
ก็กำลัง
โยนโต้กลับ
ผู้นำหมู่หา
ทยอยลงมาเรื่อยๆเนาะค่ะ
มามะเขือมะเขือ
หมู่สิบหก
มายังมีโอกาสได้ยิง
โอ้หมู่ หมู่หาเพิ่นกำลังมานะครับแจกยาวๆมาอยู่ทางคุณ อ๋อยินดีต้อนรับนะครับต้นผ้าป่าหมู่หานะครับเด้อ
มาแล้ว เตะมุมครับ
เออต้นผ้าป่าหมู่เด้อค่ะ
กำลังแจกออกมาของบ้านรถเถิดจากอีดีที
มา ผมมะเขือใหญ่โอ้น่ากลัวครับบุกมาชุดนี้ยังต่อบอลมา
เป็นเชิญผู้ใหญ่มาทางที่รับนะครับเนาะ
พ่อสวัสดีจ้ะ
โอ้โหโดนสกัดไปครับ
ไป ปรึกษาหารือกันจักหน่อย
อ่าไปแม่ไปตักไข่ปลามาดิ
ขอโทษขอโพยนะครับ พี่น้องเรา
ไปตักไข่ปลามาได้ฮอดหมอนได้ฮอดเก้าอี้
ลูกเข้า มา อยู่ที่
ไปตักไข่ปลาตักไข่ปลาได้พอดีเลย
มะเขือใหญ่ ใหญ่ใหญ่ มาที่
หมอจอกระเป๋ากระเป๋า
ยิงถึง ยิงไปได้โต้กลับมา
เฮ้อกระเป๋านั่นน่ะ เออกระเป๋า
ทางขวา
ปิดให้เนี่ย เออเอาเอา
อยู่ที่
ได้ฮอดหมอนได้โอ้ย
ตัวบอลยังไม่
ได้ฮอดสิน
เชิญนะครับ
รีบครับ
ได้ฮอดผ้าเหลือง
เด้อ
มาเรา
นอน
เชิญ
แข่ง
นี่ก็ได้
เด้อ
เวลาเดียวนะ
เลยเด้นี่
ถ้าประธานรุ่น
สิบห้านาที
ได้ฮอดผ้าเหลืองเอา
กามา
มี
เอา
เลือกถ่ายรูป
เวลาเพียงสิบห้านาที
ได้ฮอดผ้าเหลือง
ที่ที่ที่
ไม่มีจังหวะได้ยิง
เอาไปแจกบักหลา
รถแห่ เออ
โอ้โห
นับพ่อรุ่นกันเออนับรุ่นกัน
ขนมมาไปกิน ได้ฮอดสินคนยังบ่ใช่สินได้เติ้งสินได้เติ้งหมอนเอาฝากหมอนนอนนะ
จักน้อยกัน จักน้อยกันแจกกันไปจักน้อยหากิน
เดี๋ยวสิไปไล่สดกันเด้อ
แจก ต่อ
ยังค้าไล่สดอยู่
ย้อนกลับมา มาที่ ยกมายังไม่ผ่านเขาตั้งน้องขามอืมต่อกลับมา
อันพุ่น เดี๋ยวเขาสิพาเขาย่างไปเบิ่งสุ่มต่อเนาะค่ะ <coughs>
ลูกนี้ก็ยังอยู่ที่น้องก็เคยใหญ่ครับ ใหญ่สกิดมาลูกนี้เบาๆ เอ้ามาแล้วครับคุณเอ้าแล้วอีกตัวโอ้ยยัง
ไปซุ้ม
การมาร่วมมือด้วยกันนะครับ ว่าในแง่ที่ดีนะครับในแง่ที่ดีนะครับ
ยังจำกัน <laughs> เจ้าก็ถือขวดดีเนี่ย
ผิดยี่ห้อแล้วอ่ะ ผิดยี่ห้อแล้วอ่ะ
โอ้ยพี่ยี่ห้อเหรอต้องใส่ขวดด้วยนะ
อ่ะ ตอนนี้โต๊ะ
ข่อยไปไล่สดอยู่ข่อยไปไล่สดกันเด้อคุณ
เราต้องแล้วกับเอาไปทำพิธีทาง ที่สุดเด้อนะครับเด้อ เกิดเป็นการมันเสียค่านะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นผ้าป่าอยู่ทางบ้าน ทางโซนนั่นลูกศิษย์ทางบ้านหนองเขยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กำลังย่างมาเนาะค่ะ
เชิญนะครับเด้อพอผู้ใหญ่ปาดครับผู้หาผู้ใหญ่ดีสองปีซ้อนนะครับมามาพี่มาพี่ย่าพอ มาหาน้องทั้งพี่เนี่ย เอาที่ตั้งจากพี่ละไปอ่ะ
จังหวะมีโอกาสยิงครับโอ้ไปครับลูกพัดบอล ลูก
สวัสดีค่ะ แห่น้ำเนี่ยค่ะ <laughs> ทำไมใส่หน้ากากมา
หมูอยู่ใสอ่ะ
มุ่นนี่ไปหน้านี่เฮาไลฟ์สดอยู่ <laughs> เฮาขอไลฟ์สดเดี๋ยวสิย่างนำเป็นหมู่ คือได้รถแห่มาดีแท้ เฮาหัวตะมาฮอดไปตักไข่ปลามา
ไล่เลยไล่เลย
ไลฟ์เลยค่ะ
บ้านน้องมะเขียใหญ่
บ้านน้องมะเขือใหญ่หมู่ห้าค่ะ <laughs> หัวจอ
ไหนบทก็บท
มื้อนี้อยู่ข้างหน้านี่เอาเอาพากันเอาไปตั้งแล้ว หิวน้ำ โอ้หลายหิวน้ำไปหาน้ำ แม่สวัสดีจ้ะ
ไม่ไงยมไม่ไงบัตร โอ้ยไม่ไงยมไม่ไงบัตรย่างก็บ่ได้รุ่นกูอ่ะ เก็บเงินเต่าเอ้ยเมื่อวาน อีเวียนมาเจอกันโรงเรียนเขาบอกหลอดบอก
คุณพี่แม่แม่
ก็บอกเสียง มาถ่ายรูปก็สูเลยกูถ่าย
ไม่ได้เอาหมวกมา นี่ไงเพื่อนๆ นี่ค่ะ อยู่โซนนี้เลย มาสวยกว่ามัว ซองกระดาษ เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีค่ะ เพื่อนจำเราได้หรือเปล่า
สาวเอ้ยขันมาน้องเขาอายขันได้เศร้าจนหอด ขันได้คำจนหอดแจ้งอย่านักน้องกันได้แองนักน้องได้
คอแห้งกระหายน้ำไปหาน้ำกิน มีลูกชิ้นแจกอยู่เนี่ย โซดามะนาวเหรอ โกโก้ โซดามะนาว เดี๋ยวขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปไลฟ์สดนะคะ